มันนี้น้องเพชรผพาแม่มาเลี้ยงอาหารว่ามาเลี้ยงซูชินะคะดิสติลอะไบา่ีนอู้ีงชระตินกัวเเนโ Ja. Måste man? Man ja. ser rolig ut. Nej. Jag delar den på dig och pappa. Du kan ta E' un po' più divertente, e non è vero che si trattano ก้นกับพี่เพชรแล้วเนาะก้นกันแย่ต่ำกันแค่ไห้แก้วข so ้าจะสิแตกแม่จะได้เสียเงินเนาะบิลม่โมกับบิลเอาซะอย่าฮะห้องสักวะไ้ อบนักเนยไปนั่งรถเรอบ๊มาไม่รู้ว่าไปบุบบจีไทยนั่อืมมีเ่อรี์อเกตยอปจะโอกาบิเหรอไปไหนล่ะทีฟลิกกันยจสกฟลิกกับฟลิกเอพี่อฟรเยมาล Vet du vart du vill åka någonstans, pappa? Åka bil? Ja, åka bil bara. Okej, okay. det spelar ingen roll vart. Mm, bara åka bil. Mm. Ja, vill du åka bil till Pung, så kommer man ta lång tid? Åka bil, åka bil, åka mm. bil. Så. här tröjan är bra, va? เดนนะพูแล้วเดน่ะพูมห่แล้วน่ะอ็กห่แล้วเดดิอนป๊ p r e c <oughs> <S <laughs> <S i s ป๊ปพอแล้วเไม่ต้องดไอพอแล้วเพไม่ต้องชน้องเยอะเดยวน้องกินเยอะเพชรก็พอแล้วแต่ถ้ากินข้าวมนไม่มีน้ำกินนะน้ำเออ

Varför då, pappa? Är det lite pasta på den här? Jo. Nej, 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 nej. Pasta med citrusfrukt vill jag ha ändå. Sitt. Förklara. I förskolan fanns det ju pasta med såna här medelstora pastor. Såna här, här restauranger. <laughs>

Från när du tappade kastrullen på kniven? Mm. Är det ont? Ja, ja stackars dig då. Det gör det ont fortfarande? Oj oj oj. <laughs> blä. Alltså det där var, det där snubbet var blä äckligt. Åt du det? Där. Blä! Blä! Nu kan du blä, blä, blä. <laughs> Axel, hur kan den annars var vara blä äcklig om du inte har ätit det? เพชรเพนั่งอย่ากวนปะปะเพเพชรนั monsieur, ่งนีๆอย่ากวนปะปะเพชรอายาไปยาเลยจัดการพี่เพชรเลยไม่วรแต่เอกนจะมเมอถ้าเอก็กินเอเออ มั่แต่คุยอี่นนายปั๊บมันตะเบียหมดละชิ้นหนึ่งอ่ะเห็นไหมปุ๊บปั๊บมันแอร์ตาอันที่งั้นมันน้องไม่ได้เอาอะไรออกเลยอ่ะร้อนใช่ไหมแ้หน้เสิสเร์ชิลิซอสชิลลซอส<ๆ>มันไม่เผ็ดหรอกลูกลองดูมันหวานมันไม่เผ็ดหรอกอืม พื่อนทอนเนทอนแตพรมอลซอสเนยหอมว้านสดๆไม่เผ็ดใช่ไหมจิ้มได้อ๋ออออะปับนั่งดีๆอนั่งที่ดี่พับนั่งนงี่ดอือ ก er. <pad> <có> ็้อบอกเลยใคมากมาเออเ้ยเห็ดเห็ดน้อยกินตัวงกินผักผักด้วยเห็นไหมปุ๊ป้าก็กินผักด้วยเลย อีกไหมแม่เอาขให้อีกเนี่ยนี่อเอืจิ้มไไหมจิ้มน้ำจิ้มไไหมอืมจิ้มจิ้มมันไม่เผ็ดมไม่ืมกติ Mm. Well.